สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยาเรือน้ำกันครับวันนี้ครับ อีซี่ครับกับน้ำมันย่างครับ ยาเรือปบน้ำครับ ให้มันแขนแขนไว้ครับตัวนี้มันอยู่ด้านนอก ให้มันแขนไว้ มันจังแข็ง น้ำมันย่าง ขี้ซี่ครับ หรือว่าชัน ที่มันอยู่ในต้นจิก เอามาบดแล้วก็เอามาผสมกัน ใส่เกียงครับมันยังบ่ค่อยเปื้อนมือปานใด เอาหยุดก่อน เน้นมันลงไปครับให้มันลงไปในหลืบในซ่อง ใส่เกียง กรีด เน้นลงไป ตอนนี้น้ำก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆครับต้องทำเวลา น้ำสิท่วมเรือแล้ว มันอยู่ในเกาะกลางแหละครับตอนนี้เข้าไปกับบต้องใส่เรือขี่เรือเข้ามาจังได ถ้าสิลอยเข้ามาก็ลอยยาก อันนี้นะครับบรรยากาศครับ อยู่ในเกาะกลางครับ น้ำมันก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับนี่ เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆย้ายอยู่สี่เทื่อแล้วครับ มากับลูกสาวครับ พุ่นแล้วครับที่จริงน้ำก็อยู่ลุ่มๆพุ่น นี่สิเป็นตะฟังครับ ตอนนี้น้ำมันได้อ้อมไปเบิดแล้ว ได้ขี่เรือเข้ามาครับ มายาเรือ ทำเวลาครับ อีกบ่เกินสองมือถึงสามมือครับนี่ นี่ก็สิหายไปเบิดน้ำมัน ประเทศจีนปล่อยมาแห้งครับ ที่ท่วมเบิดแล้วครับ มีแต่หมองไปแต่หากินหาอยากเลยครับ ใส่หมองใส่เบ็ดครับหวานแห ได้เบิดซูแนวครับ โขดหิน เขาเจ้าว่าเขาไปตกเบ็ดทางในบุกมีครับ เอาสีเดียวไว้เท่านี้ก่อนนะครับเด้อ ขอบคุณครับทุกกำลังใจครับทุกการติดตาม เดี๋ยวจังพบพอกันใหม่คลิปหน้า